เรามาถึงเรื่องการกุศลกันสักเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมฮะ Club Twenty-One เขาฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของการเป็นผู้นำแฟชั่นและสไตล์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเอเชียโดย Club Twenty-One ประเทศไทยร่วมวาระพิเศษด้วยโปรเจกต์คืนสังคมนะฮะ แนะนำทุกผู้ชมไปร่วมประมูลสินค้าออนไลน์ ยี่สิบเอ็ด แบรนด์ดังระดับโลกเพื่อมอบรายได้สนับสนุน ยี่สิบเอ็ด มูลนิธิ เพื่อปีสำคัญแห่งการดำเนินงานของ Club Twenty-One เขาฉลอง สี่สิบ ปี เข้าไปประมูลได้ผ่าน Facebook Club Twenty-One
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช คลับ ทเวนตี้วัน ไทยแลนด์ นะคะ
เรายกมานะฮะความจริงเนี่ยมี ยี่สิบเอ็ด แห่งแล้ว ยี่สิบเอ็ด ชิ้น ยกมาสัก สามสี่ ชิ้นไหม
อ่าชิ้นที่เป็นไฮไลท์นะคะ อย่างเช่นเบาๆ by Issey Miyake ค่ะ กระเป๋าเบาๆ Issey เนี่ยนะคะ เป็นแพลตินัมสีทอง ผลิตเฉพาะในประเทศไทย แล้วก็มีแค่ชิ้นเดียวในโลก รายได้จากการประมูลชิ้นนี้เนี่ยจะมอบให้กับมูลนิธิเพื่อเด็กพิการ อีกชิ้นหนึ่ง Stella McCartney นะคะ เป็นกระเป๋ารุ่น Falabella สีดำ metallic แวววาว สายโซ่เงินพร้อมกับลายเซ็นมิสสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์ที่กระเป๋านะคะ พิเศษสุดสำหรับประเทศไทยเลย รายได้จากการประมูลชิ้นนี้จะมอบให้กับมูลนิธิคุ้มครองสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสเตลล่าแมคคาร์ทนีย์คุณผู้ชมรู้จักกันดีอยู่แล้ว เป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดกีฬา ชุดนักกีฬาทีมชาติของอังกฤษโอลิมปิกที่ผ่านมานี่เอง
สหราชอาณาจักรนั่นเองที่สวยมากเลยเนี่ยนะฮะเขาออกแบบ
ใช่ ชิ้นต่อไปเป็นไฮไลท์มาร์คเจคอบส์ค่ะ เป็นกระเป๋าสีแดงทำจากหนังนกกระจอกเทศ จะมีลายเซ็นของดีไซเนอร์คนดังที่เป็นระดับแบบว่าหนึ่งใบในโลกนี้ รายได้จากการประมูลชิ้นนี้จะมอบให้กับมูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทย
อีกสักชิ้นไหม
อีกสักชิ้นอเล็กซานเดอร์แมคควีนค่ะ กระเป๋าคลัชลายธงชาติอังกฤษนะคะ จะมีลายเซ็นของซาร่าเบอร์ตัน ซาร่าเบอร์ตันก็คือดีไซเนอร์ที่ออกแบบชุดแต่งงานให้กับเจ้าหญิงเคทมิดเดิลตันนะคะ
โอ้
คนนี้เขาเป็นคู่หูของอเล็กซานเดอร์แมคควีนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ จะมีลายเซ็นของซาร่าเนี่ยอยู่ในกระเป๋าข้างใน รายได้จากการประมูลชิ้นนี้มอบให้กับมูลนิธิเอดส์แห่งประเทศไทยค่ะ
นะฮะ ก็อย่างที่บอกนะครับความจริงยังมีอีกเยอะนะครับเพราะว่า ยี่สิบเอ็ด ชิ้นผมเอ่ยชื่อเร็วๆก็แล้วกันมีลองแวงมีพอลสมิธ มีมาร์คบายมาร์คเจคอบส์มี ซี เค คาวินคายมีเปียฮาร์ดี้มี พี เอส วัน โพเอนซ่าสกูเลอร์ มีแมรี่คาทันซูมีพริสพริสอิเซบิยาเกะ อีกเยอะเลยฮะไล่ไม่ไหว
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะบอกท่านผู้ชมว่าเขาทำเป็นการประมูลสินค้าซึ่งมีเฉพาะจริงๆเนี่ย เจ็ดชิ้นต่อสัปดาห์
ค่ะ
เพื่อมอบให้กับ ยี่สิบเอ็ด องค์กร การกุศล นะครับ ลำดับของการประมูลเนี่ยน้องไบรท์ฮะเขาใช้วิธีการประมูลออนไลน์เท่านั้นเริ่มมาแล้วตั้งแต่สามสิบเอ็ดสิงหาคม แบ่งมาเป็นสามรอบถูกไหม
ใช่ รอบแรกก็คือตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สิงหาไปจนถึง ห้า กันยานะคะ อันนี้ เจ็ด ชิ้นแรก ช่วงแรก สัปดาห์ที่ สอง จะเริ่ม เจ็ด กันยาถึง สิบสอง กันยา อันนี้ เจ็ด ชิ้นชุดที่ สอง แล้วก็สัปดาห์ที่ สามสิบสี่ กันยาถึง สิบเก้า กันยาเป็น เจ็ด ชิ้นชุดที่ สาม รวมทั้งหมดก็จะเป็น ยี่สิบเอ็ด ชิ้น
นั่นแหละฮะ
ค่ะ
มูลนิธิก็ยี่สิบเอ็ดมูลนิธิ นะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ฮะกิจกรรมดีๆที่เรามาฝากกันในวันนี้ ก่อนที่เราจะต้องว่ากันต่อล่ะ